สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Satun Farm หลายๆคนก็ได้สอบถามกันเข้ามานะครับว่า หอยโข่งตัวผู้กับหอยโข่งตัวเมีย เราจะดูลักษณะความแตกต่างได้อย่างไรนะครับ สำหรับ Satun Farm วันนี้ก็จะมาให้คำตอบ ซึ่งหอยทั้งสองตัวที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมนะครับ หนึ่งตัวเป็นตัวผู้และอีกหนึ่งตัวเป็นตัวเมียนะครับ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับว่า ตัวไหนคือตัวผู้และตัวไหนคือตัวเมีย ถ้าไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยให้นะครับ ทางด้านขวามือของท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นหอยโข่งตัวผู้ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นตัวเมียนะครับ แล้วเราจะมีวิธีการสังเกตได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยครับ จุดสังเกตแรกนะครับ ระหว่างตัวผู้ตัวเมียนั่นก็คือขนาดของลำตัวครับ ซึ่งหอยทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็ได้ฟักมาจากรังเดียวกันนะครับ แต่ว่าทำไมถึงมีขนาดลำตัวที่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าตัวเมียก็จะ โตไวกว่าตัวผู้มากนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เมื่อโตเต็มที่ตัวผู้ก็จะมีขนาดลำตัวแค่2 ใน 3 ของตัวเมียเท่านั้นเองละครับ ซึ่งบางคนก็สงสัยนะครับว่าทำไมถึงหอยตัวเองโตไม่เท่ากันนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่านะครับ ตัวที่เล็กกว่าก็จะเป็นตัวผู้นะครับ จุดสังเกตต่อมานะครับ ให้ท่านผู้ชมสังเกตบริเวณฝาครอบปากนะครับ ซึ่งของตัวเมียนะครับ เมื่อ ปิดนะครับก็จะมีลักษณะตื้นนะครับ ก็จะเกือบเสมอกับ ขอบเปลือกบริเวณด้านนอกนะครับ ส่วนตัวผู้นะครับ เวลาปิดก็จะลึกอยู่ลงไปข้างในนะครับ นี่นะครับ ขอบเปลือกด้านนอก ส่วนฝาปิดก็จะลึกลงไปมากนะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัวเมียค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จุดสังเกตต่อมาก็จะอยู่บริเวณ ท้องนะครับ ซึ่งท้องตัวเมียก็จะมีลักษณะที่ ค่อนข้างป่องนะครับ แล้วก็ จะโตนะครับ ยิ่งเวลาที่ตั้งท้องนะครับ ก็จะสังเกตได้ง่ายเลยนะครับ ว่าท้องบริเวณตรงนี้จะป่องค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัวผู้นะครับ ตัวของตัวผู้ก็จะเล็กมีขนาดที่เล็กกว่านะครับ แล้วก็จะไม่ป่องมากเหมือนตัวเมียนะครับ ครับและนี่ก็คือวิธีการสังเกตนะครับ ระหว่างหอยโข่งตัวผู้กับตัวเมีย ดังนั้นใครที่ทราบกันแล้วนะครับว่า ใครที่ได้สั่งพ่อแม่พันธุ์มานะครับ แล้วหอยไม่ได้ขึ้นวางไข่นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่านะครับ หอยของท่านอาจจะเป็นตัวเมียทั้งหมดก็ได้นะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะสั่งพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็แนะนำให้บอกพ่อค้าแม่ค้าว่าเอาแบบคละไซส์นะครับ เพราะเนื่องจากว่าตัวโตส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเมียนะครับ ส่วนตัวผู้ก็จะมีขนาดตัวที่เล็กกว่ามากนะครับ ดังนั้นคราวหน้าใครที่รู้กันแล้วนะครับ ก็บอกพ่อค้าแม่ค้าเอาแบบคละไซส์กันเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากติดตามช่อง Satun Farm ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ